สวัสดีครับ วิไลศักดิ์ฟาร์มนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดต จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ผมทำไว้ เมื่อวันที่ 30 สิงหาคมนะครับ ได้ลงคลิปไว้ ที่ผมบอกว่า น่าจะเป็นประมาณ 20 วัน และวันนี้วันที่ 16 กันยายนนะครับ ผ่านมาแล้ว 17 วันนะครับ เริ่มเป็นสีแดง สีม่วง สีเหลืองกันเต็มกันหมดแล้วนะครับ และพิเศษนะครับ มีสีเขียวอยู่2ขวดนะครับ สวยงามมากนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวนะครับ อันนี้เขาเป็นเองนะครับ ไม่ได้ทำแตกต่างจาก ขวดที่เป็นสีแดงเลยนะครับ เขาเป็นสีเขียวเองเขานะครับ แต่สังเกตดูสีจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ อย่างตัวนี้ ตัวนี้เพิ่งเริ่มจะเป็นทีหลังเขาแต่จะมีสี เป็นสีม่วงชมพูชมพูสวยงามมากครับขวดนี้ อย่างขวดนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ แต่ ตากแดดต่อไปเขาก็จะเป็นสี ออกแดงๆเหมือนกันนะครับ ขวดนี้ก็จะเป็นสีเหลืองๆครับ อันนี้เริ่มเป็นนะครับ เขาเริ่มเป็นใหม่ ขวดนี้ผมสังเกตเห็นเขาเป็นตั้งแต่ 5 วันแรกที่ทำนะครับ อาจจะออกเป็นสี ผมว่าจะสีเขียว ผสมสีแดงนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเขาเน่านะครับ แต่จริงๆแล้ว เปิดขวดดมกลิ่นก็เหมือนกับขวดทั่วไปนะครับ แต่สีเขา ออกสีเขียวผสมแดงนะครับ แปลกกว่าเพื่อน แต่เขาเป็นตั้งแต่ 3 วันหรือ 5 วันแรกนะครับ ขวดนี้ก็เหมือนกัน ท้ายๆจะเป็นสีเขียวนะครับ ด้านบนๆจะเป็นสีชมพู ผสมกันนะครับ ก็เลยสีก็จะเป็นหม่นๆนะครับ ขวดนี้เพิ่งเริ่มจะเป็นนะครับ เราดูก้นเขา ถ้าเขาเริ่มเป็นใหม่ๆก้นเขาจะแดง ถ้าเราเขย่า ก็จะเริ่มแดงนะครับ แต่ขวดที่ยังไม่เป็นเลยก็มีนะครับ ยังขาวอยู่เหมือนเดิม แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นไหม อันนี้ก็ยังขาวๆอยู่ครับ แต่คงจะเริ่มเป็นเรื่อยๆนะครับ เพราะผมสังเกตเห็นเขาเริ่มเป็นกันมา เรื่อยๆ สูตรที่ผมทำนะครับ ผมขอบอกอีกทีนึงนะครับวันที่ถ่ายทำก็บอกไปแล้วนะครับทำให้เห็น ไข่ไก่3ฟองนะครับ ผงชูรส3ช้อนโต๊ะนะครับ กะปิ1ช้อนโต๊ะนะครับ ตีผสมกัน น้ำ 1.5 ลิตรใส่1ช้อนโต๊ะนะครับเท่าๆกัน ทุกขวด เท่าๆกันทุกขวดนะครับ5วันแรก เห็น ความแตกต่างเลยนะครับ5วันแรกเห็น สีเปลี่ยนเลยนะครับ พอต่อมา เรื่อยๆก็จะมีขวดเป็น สีแดงสีเหลือง ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็เป็นกันมาเรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้ก็ จนถึงวันนี้ก็ผ่านมา17วันนะครับ เป็นเกือบหมดแล้วนะครับ แต่ที่ประทับใจมาก คือได้สีเขียวนะครับ ผมเคยศึกษาดู ว่า จะทำให้เป็นสีเขียวทำยังไง ผมก็เลยยังไม่รู้วิธีทำแต่ ตัวนี้เขาเป็นเองนะครับ น้ำที่ผมเอามาทำก็เป็นน้ำมาจากแหล่งเดียวกันนะครับ เป็นน้ำประปา ที่ใส่ถัง ทิ้งไว้ แล้วก็เอามา กรอกใส่ขวด ตากแดด ผม มั่นใจว่าการเอาน้ำใส่ขวดแล้วมาตากแดด ให้ร้อน ให้น้ำมันร้อนในขวดแล้วก็ เอา ที่เราผสมหัวเชื้อ จุลินทรีย์นะครับคือไข่นะครับ เอามาใส่ตอนที่น้ำมันร้อนๆนะครับ วันนั้นผมทำประมาณบ่าย 3 โมง น้ำนี่ร้อน ผมก็ไข่เทใส่เขย่า 3 วัน 5 วันเห็นผลเลยครับ เป็นไวมากครับ ครั้งที่แล้วผมทำ20 วัน 19 วัน 20 วันถึงจะเห็นแดง แต่ครั้งนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ แดงเร็วมาก สรุปเลยแล้วกันนะครับว่าสูตรที่ผมทำน่ะ เป็นเร็วนะครับ ประมาณ 4-5 วัน เป็น ส่วนประกอบก็มีไข่3ฟองนะครับไข่ไก่3ฟอง ผงชูรส3ช้อนนะครับแล้วก็กะปิ1ช้อนนะครับ ผสมเคล้าให้เข้ากันนะครับ สำหรับน้ำ 1,500 ml ก็จะใส่ขวดละ1ช้อนโต๊ะนะครับ เป็นเร็วมากครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้มาอัปเดตจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ